มันต้องตัดแป้งแบบนั้น ป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อกระลอก
กะโลก
กระลอก
เขาเป็นน้องสาวกระแต ทำกี่กี่ถุงครับเนี่ย
กี่ถุงป้าบอกเขาไปเลยว่า
ประมาณสองร้อยอ่ะ
สองร้อย
สองร้อยก็
แล้วตอนนี้ได้กี่ถุงแล้ว
เยอะมากเลยนะ ถุงเดียวเยอะ
ยังขาดอีกร้อยเก้าสิบเก้า เดี๋ยวป้าทำกันตามสบายเลยนะ
นิสัย
เดี๋ยวผมจะ
ดูดิ
แหม
เดี๋ยวผมจะ
หนี
อย่างนี้ประจำใช่ไหมอย่างนี้
คอยดู
ประจำค่ะอย่างเงี้ยแหละ
ประจำใช่ไหม
คือเรามันหน้าที่ลูกผู้ชายมันต้องแข็งแกร่งมันต้องอยู่ข้างนอก
อย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้
หน้าที่สุภาพสตรีต้องเย็บผ้าที่บ้านสวัสดีครับไปแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยว พูดพูดพูดเหมือนหนูจะไม่ไปปลูกป่าด้วยนะ
อย่างนี้หาหาง่ายนะอย่างนี้หาง่ายอย่างเงี้ย
ทำไมคะ
จริงเหรอครับ
อยู่แถวนี้เยอะแยะใช่ไหมคะอืม
หาไม่ง่ายเออแบบไม่ช่วยกันนี่หาได้ง่าย
ป้าครับไอ้ของแบบนี้มัน ครับตอนนี้เราเราเดินทางมาอีกตำบลหนึ่งใช่ไหมครับบอก
ครับตอนนี้อยู่ที่บ้านสาขาครับ เป็นที่พักไว้ที่มีต้นกล้า
คือ
เดี๋ยวเราจะเอาต้นกล้าที่หมู่บ้านนี้
ออกมามาเอาต้นกล้าขนจากนี้
อ๋อ
ครับ แล้วก็ไปปลูกที่บ้านหมุนสมุทรจีน
ไป แต่ แต่เดี๋ยวมารับตรงนี้แล้วขึ้นตะกร้าตรงนู้นเลยตั้งตะกร้าข้างถนนเลย
ใช้กี่เดือนใช้เวลากี่เดือนมันถึงจะโตขนาดนี้พี่
แปลงนี้ก็ประมาณหกเดือนแล้วครับหกเดือนแล้ว
สูงเท่านี้หกเดือนใช่ไหมคะ
ครับ
เหนื่อยนิดหน่อยครับแต่ มันมีอะไรที่ใหญ่รออยู่ข้างหน้าครับ ความสบายใจ แล้วก็ กับพี่น้องเรา ที่ขุนสมุทรจีน
ทำไมอ้วนจังอ่ะ ในโทรทัศน์ทำไมไม่อ้วนนะทำไมตัวจริงอ้วนอ่ะ
ผมอ้วน
ไม่อ้วนใช่ไหม
ได้
อยากจะสมบูรณ์ไปนิดนึง
น้ำขึ้นแล้ว สองชั่วโมงแล้วเนี่ย
อืม สมบูรณ์
อะไรเห็นเยอะๆจะได้ไม่มีพุงเนาะ เดินตลอด
ให้กำลังใจมากเลย
ตอนนี้ต้นกล้า สองพัน กว่าต้นตอนนี้อยู่ที่ลำเรือเรียบร้อยแล้วครับ
น้องๆหรือว่าชาวบ้านที่ได้กระเป๋าใบนี้ไปก็ ถุงใบนี้อ่า น่าจะชอบอยู่ค่ะเพราะว่า เราทำด้วยตัวเองเดี๋ยวต้องไปไล่ขี้โม้หน่อย <laughs> หนูทำเองนะเนี่ยเขาจะได้แบบว่าใช้นานๆใช้คุ้มๆเลย โลกเราจะได้ ไม่ร้อน เดี๋ยวก็บ่นกันร้อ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 นแต่ไม่ช่วยกัน ต่อไปนี้เขาจะต้องมาตั้งใจถุงแซวๆกันแล้วเจ้าใช้ถุงผ้าดีกว่านี่ลดภาวะโลกร้อนนะเจ้า
พี่ขอบคุณมากนะครับที่พี่
ขอบคุณมากค่ะ
ที่พี่สาวช่วยกลนให้ผมได้ฟัง
ใครกันแน่กล
พี่นี่แหละ
พี่หลวงไก่กลนะพี่นะ เดี๋ยว น่ากลัวเดี๋ยวไปทำอะไรไปไปงม
เดี๋ยวขออนุญาตพาถุงผ้าไปแจกน้องๆที่โรงเรียนครับ
อ่าใช่เดี๋ยวไปแจกน้องๆก่อนค่ะ
เอาถือด้วยเดี๋ยวพี่ขับเรือก่อน
แค่นี้ก็จะตายเลยอะ
ครับ
ตาทางทางตานอน
พี่ขับเรือก่อน
แทบไม่ได้เลยจริงอ่ะ อ้า อ้า พี่หลวงขับจริงเหรอ กลัวแล้วช่วยด้วย อะไรเนี่ยอะไรทำอะไร เอ้ยระวังเหล็ก ช่วยด้วย เอ้ยมันจะตาย เลี้ยวเลี้ยว พี่เมคมากเลยสร้างภาพ ขนาดกลับลำเมื่อกี้ยังกลับไม่ได้เลย โอ๊ยกลัวชนนะพี่เบาๆเบรกรีบปิดแล้ว เดี๋ยวว่าจะชน
น้องนิ้งครับนี่นี่เกิดเกิดจากอะไรครับ
น้ำกระเซาะ
อ๋อน้ำกระเซาะมาถึงโรงเรียนนี่เหรอ
น้ำมันกัดเซาะ จากฝั่งนู้นนะ
อ่า
มาถึงนี่เลยเหรอคะ
แล้วทำไมโรงเรียนต้องใช้แม่แรงยันอย่างนั้นนะครับ
โรงเรียนมาถล่มอยู่ตรงนั้น
อ๋อมันจะถล่มแล้ว
อ๋ออันนี้มันจะถล่มแล้วเหรอคะ
ปกติแล้วโรงเรียนเนี่ยนะในแต่เดิมทีเนี่ยมีเด็กเป็นร้อยคน
ครับ
นี่ตอนหลังเพราะว่าผลกระทบจากที่ว่าผู้ปกครองเนี่ยเขาเจอปัญหาเรื่องของทะเลกัดเซาะพื้นที่เนี่ยเขาก็ถอยร่นมาเรื่อยๆเรื่อยๆชุมชนก็ย้ายไปอยู่ข้างนอกได้
อืม
ภารกิจของเราคือเราจะช่วยลดโลกร้อนแล้วเราก็จะช่วย
โลกร้อนแล้วก็ช่วย กันไม่ให้น้ำกะ
กันน้ำทะเลกัดเซาะ
ครับ
กัดเซาะ
เราจะมาปลูกป่าประมาณกี่ต้นนะคะ
ก็วันนี้
สองพันกว่าต้น
อุ้ยหลายพันครับ
ตอนแรกเราสองคนจะปลูก
แต่วันนี้ เอาแค่เราทำได้ก่อน
อ่านะก็เดี๋ยวให้น้องๆไปช่วยกันด้วยแล้ว
ครับ ครับ
ครับครับยินดี
ไปสนุกกัน ชอบเล่นฟุตบอลไหมครับ ชอบเล่นนะแล้วเราเล่นกันที่ไหนอะ ศาลเจ้าครับ ฮะ ศาลเจ้าอ๋อปกติเมื่อเมื่อก่อนเมื่อก่อนเล่นตรงนี้ใช่ไหม
อ๋อที่ศาลเจ้าตรงโน้นนะครับ แต่แต่แต่ตรงนี้ไม่ได้เล่นแล้วนะเฮ้ยไม่แน่นะนี่อาจจะเป็นทีมชาติก็ได้
จริงๆอ่าโอลิมปิกโอลิมปิก
โดยโดยโดยเฉพาะเนี่ยอาจจะเป็นน้องเก๋ก็ได้นะไปอ่ะ
ว้าวอ่านี่หน้าเขาน่ารักนะนั่นน่ะ
อืม ฮะ ในในแก๊งปลูกป่ายกมือสูงๆหน่อยค่ะ
น้องน้องเชียร์จะ
เอ อ
จะจมโคลนไหมคะเอาไม่จมนะ
ว่าแม่รู้ฟันมองไม่จมเลย
เออแม่หนูไปปลูกป่าหนูยังไม่จมเลยอ่ะเป็นไงล่ะ
อืม โอ้อยู่ไกลฟังรู้เรื่องขนาดพี่อยู่ไกลพี่ยังไม่รู้เรื่อง
คิดว่าประมาณนั้นแต่ว่าน้องน้องเก่งไงเดี๋ยววันนี้เราไปเดี๋ยวนี้เราไปสนุกกันเนาะเราไปช่วยกัน
โอเค น้องๆครับ ถุงพลาสติกเนี่ยน่าใช้ไหมครับอยากถาม
ถุงเซลเซลอ่ะ รู้จักถุงเซลเซล
ทำไมครับ
มันเกิดภาวะโลกร้อน
อ่าโอเค
นี่น้องเก่งมากวันนี้พี่ก็เอาถุงผ้ามาด้วยแล้วก็ถุงผ้าที่พี่เพ้นกันเองด้วยกล้าลูก อ่ะอ่านออกไหมอะไร นี่ ไม่ต้องเขียนคำว่า love คือน้องเข้าใจเนี่ยวัยรุ่นก็อย่างเงี้ยแหละเชียร์อะไรว่าอะไร
เนี่ยอ่านว่าไงคะ อืมถูก
แกล้งน้องตลอดเนี่ยอันนี้พี่เพ้นเองหมดเลยแล้วก็มีของพี่หลวงไก่ด้วยเป็นบางอัน ดีใจนะดีใจในเรื่องที่แบบว่าเด็กๆเขา เห็น เห็นคุณค่าของการรักษาพื้นแผ่นดินของเขาอะ
คือคือ
ก็คือมันคือเด็กรู้ถึงเรื่องภาวะโลกร้อนด้วยนะแล้วก็แบบไม่ใช่ถุงพลาสติกค่ะเพราะว่าโลกร้อนหันมาใช้ถุงผ้าอะไรอย่างเงี้ยรู้หมดรู้รู้รีไซเคิลด้วยอย่างเงี้ย
อืม ก็แสดงว่า
รู้หมดเลยดีมาก
เด็กโดนปลูกฝังมาตั้งแต่ตอนเขายังเด็กๆพี่ว่ามันเป็นอะไรที่สุดยอดมากๆนะถ้าเขาได้ปลูกฝังตอนตอนตั้งแต่เด็กๆเนี่ย
ถูก ใช่ นี่ค่ะคนนำทางเราค่ะ
ที่ ท่านผู้ชมครับนี่คือไกด์นะครับกิตติมศักดิ์
มาแล้วเลยน้องเชียร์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 
นี่ขนาด น้องเชียร์ตัวเล็กๆขนาดนี้นะครับเราไปเยี่ยมเขาที่โรงเรียนแล้วก็ตอนนี้ตอนนี้เขาก็เป็นไกด์พามาที่
เออพามาปลูกไม่ใช่แค่เป็นไกด์นะพี่หลวง
แปลงที่เราจะปลูกป่า
มาปลูกด้วยแล้วเนี่ย
มาปลูกด้วย
นี่ดูรองเท้ารองเท้าเตรียมพร้อม
หนูมีสองวันเลยหนูมาปลูกสองวันเลย
สูงวันเลย
อ่าหนูมาปลูกสองวันเลยเป็นไงล่ะเอ๊ะเอ๊ะโอ้ย
ข้างหน้าเรา
นี่ชาวบ้านมารอกันเยอะมากเลยดีใจ
ไปสวัสดีครับ
เย้
พี่น้องครับวันวันนี้เราดีใจมากๆเลยนะครับที่พวกเรา ได้มาร่วมปลูกป่ากันนะครับวันนี้ลูกๆได้รับถุงไปแล้วใช่ไหมครับ ไหนไหนใครได้รับยกมือสูงๆแล้ว เอาแต่พูดพูดเรื่องที่แจกถุง
คือถุงพลาสติกเนี่ยมันย่อยไม่ได้แล้วมันทำให้เกิดภาวะโลกร้อนเราก็แบบว่า
อืม เราก็ต้องกินยาถ่าย
ลด ไม่ใช่
มันจะได้ย่อยได้
เกี่ยวอะไรอ่ะ ไม่ต้องใช้ถุงพลาสติกเลย
เราจะมาท้ายใช้
ใช้ถุงผ้าแทนในการแบบว่าใช้ใส่ของอะไรอย่างเงี้ยค่ะถุงผ้าที่เราทำขึ้นมา
อ๋อนึกว่า อืม
เดี๋ยวจะแจกกับทุกคน
พี่น้องครับสัญญาได้ไหมครับว่าต่อไปเราจะไม่ใช้พลาสติกกันถ้าสัญญาขอเสียงเฮดังๆหน่อยครับ ช่วงนี้เราไปหยิบต้นไม้กันเลยครับ
อันนี้เรากำลังแจกเชือกอยู่ สามคนเนี่ย ขึ้นไม่ได้ อ้าวนี่มันเรื่องจริงเนี่ย ลงไปเลย หาเลยอุ้ยมันดูดแน่นมากเลยอ่ะ
เขามีพลังด้วยด้วย ปลูกเลยครับปลูกเลยครับ ไม่ใช่แค่รายงานเด็กอย่างเดียวนะครับที่รักผมคนนี้แหละครับบ้านสิบเอ็ดหลังแล้วครับ คนนี้นะครับนางเอกในดวงใจของหลวงไก่ สุดยอด